ครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกคลิปครับผมกับช่องโก๋แก่Channel
สวัสดีจ้า
อีกงานหนึ่งเก่าพี่น้อง แต่ว่าสาวอุดรจะมาก่อนนะครับผม สาวอุดรได้มาเฮ็ดหยังก่อน
มาเลี้ยงหมอน
มาเลี้ยงหมอนนะครับ สาวอุดรจะมาก่อนผมชั่วโมงหนึ่ง
ไม่เฮ็ดโอ
เฮ็ดโอชั่วโมงหนึ่งครับผม เลี้ยงหมอน เขาเดือนสิบแล้วพี่น้อง งานยังหลายคือเก่าอยู่
หลายก็เขา
มีผู้ใดเฮ็ดงานโรงงานเอ่อซักผ้าโรงแรมบ่ครับที่ในเกาหลี งานหลายบ่ครับพี่น้อง คอมเมนต์มาบอกหน่อยของผมคือหลายแท้ปกตินี่เดือนสิบนี่ งานจะเริ่มน้อยแล้วนะครับ แต่ว่ามีปีนี้นะงานหลายครับผม
ที่นี่ก็หนาวเร็ว
หนาว นี่ครับสาวอุดรจะมาเลี้ยงหมอนไว้แบบนี้ครับผม เลี้ยงไว้แบบนี้มันจะรีดง่ายครับผม คนรีดข้างหน้ามันจะรีดง่ายครับ จัดพื้นที่เฮ็ดงานพี่น้อง เตรียมแยกผ้า
งานก็หลายคือเก่า
หลายซุมื้อขนาด จะสิ้นเดือนแล้วเนาะมื้อนี้ถ่ายคลิปวันที่เท่าใดเสาร์หน้าวันที่เท่าใด
ที่ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าแล้วครับผม ปกติ
จะเดือนสิบเอ็ดแล้วล่ะ
ปกตินี่ งานจะเริ่มน้อยแล้วครับ แต่ว่าปีนี้งานหลายครับผม มาอีกแล้วหนึ่งรอบ มาอีกแล้วครับผม ตอนนี้รอเก็บหมอนกับสาวอุดรครับผม
เตรียมพร้อม <laughs> อย่างเร็ว
เก็บสองปล่อยสามครับพี่น้อง ถ้าหมอนเลี้ยงเนี่ยข้างหน้าจะปล่อยได้ไวครับผม นี่แหละงานของแกปล่อยหมอนรอปล่อยหมอนอย่างเดียวเท่าแก
ปล่อยมาแล้วแล้วก็เก็บงานเพิ่น
นับพ่อเท่าไรกับเสาดอนนี่มอน
ห้าสิบ
ห้าสิบครับผมห้าสิบแต่กับไม่มัด พุธที่แล้วเนี่ยก็ไม่ได้หยุดเลยพี่น้อง งานหลาย
ปกติถึงหน้านี้บ่หลายอย่าง
ปกติเดือนนี้งานจะเริ่มลดลงนะครับแต่ว่าปีนี้หลายอยู่นี่ ผมว่าเข้าใจให้กัน ส่วนมากมีแต่คนเกาหลีมาเที่ยวเองผมว่า เดี๋ยวงานเสร็จพับผ้าขนหนูต่อครับผม อันนี้จะเป็นงานที่แยกก็เหมือนนะพี่น้องเฮ็ดบ่หมดครับผมมันหลายเกิน เหลือไว้เฮ็ดมื้ออื่นนะครับ เหลือประมาณเจ็ดขั้นครับผม กลับบ้านแล้วพี่น้อง
กลับบ้านแล้ว
เมื่อยวันเสาร์ดอน
เมื่อยมากเลยปวด
งานหลายครับผมงานล่อทรงครับผม จะขั้นมูนี่ อันนี้งานรีดเรียบร้อยแล้วครับรอส่ง เฮ็ด งานบ่ได้แยกอีกเจ็ดคันนะครับผม หลายเกิน เฮ็ดบ่ไหวครับผม เฮ็ดอยู่แค่กี่คนเอง
หกเจ็ดหก
ไปจักเที่ยวบ่สี่เที่ยวบ่ รถไปเอางานมานี่ เที่ยวละเจ็ด
เกือบมื้อละสามสิบคนมื้อละยี่สิบ
สามสิบคันเลยนะ
ของเก่าเมื่อวานสี่ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบห้ายี่สิบห้าคันนั่น
เดือนนี้งานหลายแบบผิดปกติครับผม ปีนี้ สุปีปีที่แล้วผมว่างานมันจะเริ่มหน่อยนะ
เห็นคนที่เขาเฮ็ดงานโรงแรมเขาก็โพสต์ว่างานหลายคือกันบ่รู้ว่าเป็นเพราะหยัง เมื่อย
เมื่อย เพราะว่าตอนนี้เหลือแค่คนไทยนะครับผมที่เฮ็ดอยู่ สี่ห้าคน
หา
เพราะว่าเฒ่าแก่คนเกาหลีกลับบ้านแล้ว
กลับสามทุ่ม
พวกผมจะเฮ็ดเฮ็ดจนแล้วอะ แล้วผ้าหนูจะเก็บให้ได้หลายได้หลายที่สุด สาวรวนเขางานจักโมงกว่า
บ่ายสอง
สาวรวนเขางานบ่ายสองครับผมผมเข้าบ่ายสาม สาวรวนจะมาก่อนผม
มาเฮ็ดอบ
ผู้ใดคิดจะมากอะคิดดีๆเด้อพี่น้องเอ้ยมาเฮ็ดงานเกาหลี
อันนี้ก็จะกลับแล้วล่ะจ้ะ
ปีหน้าก็จะกลับแล้วครับผม
นาก็กลับแล้ว มีเงินไป
สาวรวนเป็นหยังกองน้ำบ่
ไปกรอกน้ำมีเงินไปทำทุนก็จะว่ากันกลับแล้วจ้ะ
บ่น่าบ่น่าจะเกินกลางกลางปีหน้า
มิถุนากรกฎาเนี่ย เต็มที่แล้ว
เมื่อยครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์สาวดอนกับโก๋แก่ Channel นั่นไม่ได้ครับผมครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายจ้า